มาดูข้อนี้กันนะครับ โจทย์ตีระฆังครับ ข้อนี้ เขาบอกว่าระฆัง3ใบตีพร้อมกันเวลา 10 นาฬิกา ใบแรกตีทุก 15 นาที ใบที่ 2 ตีทุก 20 นาที และใบที่ 3 ตีทุก 30 นาที ทีนี้จะตีระฆังพร้อมกันอีกในเวลาเท่าใด ในเวลาใดนะครับ คือเราสามารถหาคอรนอก็ได้ หรือว่าเราจะเขียนเป็นตารางก็ได้นะครับเดี๋ยวครูจะพาเขียนเป็นตารางนะครับ จะได้เข้าใจง่ายนะครับผมอย่างเช่นใบแรกนี่ ใบที่ 2 ใบที่ 3 นะครับ เริ่ม 10 โมงเท่ากัน10 นาฬิกานะครับ ทีนี้ใบแรกตีทุก 15 นาทีเขียนไปครับ 15 30 45 60 60 ก็คือ 11 นาฬิกานะครับ ต่อไปนะครับ ใบที่ 2 ตีทุก 20 นาทีก็จะมี 20 แล้วก็ 40 แล้วก็ 60 นะครับ คือเรานับไปทีละ 20 20 เรื่อยๆ นั่นเองนะครับ อันนี้เท่ากันแล้ว ต่อไปใบที่ 3 ตีทุก 30 นาทีแล้วก็ 30 แล้วก็ 60 นับทีละ 30 ก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นการหาคอรนอนั่นแหละครับ แต่นี้เรามานับทีละตัวก็ได้ เพราะว่าตัวเลขไม่เยอะนะครับผม ซึ่ง 60 นาทีเนี่ย ตอนแรกเริ่มจาก 10 โมง 10 โมงผ่านไป 60 นาทีก็คือ 11 โมงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นระฆังจะตีพร้อมกันเวลา 11 นาฬิกา ซึ่งตรงกับข้อขอไข่นั่นเองครับ โอเคนะครับ